สบายดีพี่น้องบ่จะพูดคนน้องสุบอนเด้อพี่น้องเด้อนี่แพรวาจะแกงเห็ดไข่ใส่ผักกะแยงใส่เห็ดตะไคร้เนาะค่ะเนาะแกงหน่อไม้ใส่เห็ดตะไคร้เนาะพี่น้องใส่เห็ดไข่เนาะพี่น้องเนาะแกงบ่หลายจ้ะจักถ้วยหนึงเอาเจาะไอ้อะถ้วยหนึงเอาเจาะเพราะว่าซื้ออันซื้อมาถุงหนึงจากซื้อหน่อไม้สดหน่อไม้ต้มจ้ะมาเฮ็ดเลยค่ะ มาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวแพรวาเตรียมเครื่องปรุงเตรียมหั่นเห็ดก่อนค่ะแป๊บนึงค่ะเห็ดตะไคร้ของเราเนี่ยห้าสิบบาทได้ตะกร้านี่พี่น้องจ๋าบ่ต้องไปหาให้มันยากมีแต่ดอกจุ่มๆนี่นี่จ้ะแพรวาหั่นเห็ดก่อนนะคะ หั่นครึ่งผ่าครึ่งค่ะแป๊บนึงค่ะ มาปรุงกันจ้าพี่น้องจ๋าเอาขวดถือค่ะเนาะปรุงกันเลยค่ะใส่น้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้านัวๆค่ะทัพพีหนึ่งก่อนค่ะเพราะว่ามันแกงไม่เยอะค่ะใส่ผงชูรสลงไปค่ะ ใส่มากแซ่บมาก ใส่น้อยแซ่บน้อยค่ะหอมห่วยๆเลยเนาะเฮ็ดบ่หลายแต่เฮ็ดแค่พอกินค่ะว่าเจาะนี่ค่ะเดี๋ยวจะมาเบิ่งกันค่ะแป๊บนึงนะคะแป๊บนึงค่ะ เอาแป้งลงไปค่ะ เพราะว่าแพรวาบ่ได้อันนั้นจ้ะบ่ได้มาข้าวเหนียวค่ะเลยใส่แป้งแป้งมันไปค่ะโคเรโคเรไปค่ะ เอาบวบลงค่ะเดี๋ยวให้หม้อเดือดก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยเอาเห็ดลงค่ะแป๊บนึงค่ะเรื่องของฟังก่อนเอาเห็ดตะไคร้เห็ดไข่ลงไปนะคะเนาะให้มันเดือดก่อนค่ะบกบกใส่เห็ดไข่ลงไปคนคุเรคุเรค่ะเดี๋ยวมาเบิ่งตอนเห็ดไข่สุกเนาะค่ะเนาะได้ให้น้องฝนซิมจ้าแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวพี่น้องจ้าเดือดบกๆนะคะเอาให้น้องฝนซิมนะคะฝนซิมมังกรค่ะอืมปากแดงจัดปอดเลยค่ะเอาอีกแล้วเอาว่าได้ลงท้องใส่พี่น้องให้เสียบอีกแล้วยกโป่งอีกแล้วยกนิ้วอีกแล้วเอาค่ะใส่ผักกระแยงลงไปเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะขวดใส่หนึ่งโป่งมันใส่มาใส่หันเดียวจ้าพี่น้องจ้าแกงหน่อไม้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะน่ากินไหมคะแกงเออใช่แกงหน่อไม้ค่ะ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดไข่ใส่ใบใส่ผักกระแยงเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะแกงหน่อไม้ใส่เห็ดไข่ใส่ผักกระแยงจ้าใส่บวบค่ะแซ่บๆค่ะมากินน้ำแพรวาได้พี่น้องเด้อมากินน้ำแพรวาจ้าแซ่บๆค่ะสดโกโก้ฮ้อนๆน้ำแพรวาได้พี่น้องเด้อแซ่บๆจ้ามามาค่ะมามากินน้ำแพรวาค่ะเห็ดตะไคร้ห้ามดอกอ่อนๆดอกจุ่มๆสดโกกากเลยค่ะมาเด้อค่ะเด้อมากินน้ำแพรวาได้พี่น้องเด้อแซ่บๆจ้า น่ากินไหมคะน่ากินไหมคะ ใส่กระมังใหญ่ๆใส่จัมโบ้นะเนาะ จากคลิปนี้ก็ไม่ยังไงได้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้าเพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่สาระพกินว่างเนาะ น้องที่เขาเบิ่งคลิปแปลว่าเขาพบความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าจ้ะอย่าเจ็บอย่าไข้มีเงินใส่ได้ได้เด้อพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆค่ะ จ้า จุ๊บๆค่ะ พี่น้อง คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้จ้ะพี่น้องจ๋า พี่น้องที่เขาเบิ่งคลิปแปลว่าเขาพบความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าจ้ะอย่าเจ็บอย่าไข้มือใส่ได้ได้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณ เอฟ ซี ใหม่ที่กำลังมาติดตามนะคะ เขามาเด้อกระถางไปว่าเด้อไปว่ากลับไปหาเบิดทุกคนจ้าขอบคุณ เอฟ ซี ใหม่ที่แวะเวียนมา เบิ่งคลิปแพรวาตลอดจ้าบ๊ายบายจุ๊บๆนะคะ